สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Hero Destiny วันนี้พี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ของหรือว่า relic ที่ควรสวมใส่ในแต่ละคลาสนะครับพี่จะไปช้าๆหน่อยแล้วกัน เริ่มมาในคลาสที่หาง่ายครับ ก็คือคลาส Super Human อ่ะคลาสขาวเลย ใครๆก็เคยสุ่มได้ทั้งนั้นแหละพี่แนะนำให้ใส่เป็นของเพิ่ม damage แล้วก็ของลด damage ที่ได้รับนี่ อันนี้ก็คือลด damage มันไม่ขึ้น นี่ damage reduction อ่ะ นี่พวกนี้ครับ พี่แนะนำให้ใช้เป็นพวกนี้ เพราะเราต้องไปต่อยมันใกล้ๆ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้ Stinger ไม่ก็ Dark Rose ก็คือการดูดเลือดกับ damage ที่ทำได้ ยิ่งเราตีมัน เราก็จะได้เลือดกลับมาคืนครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกเพิ่ม damage เพื่อเราจะ one shot มันได้แบบโอ้โหเข้าไปกด เข้าไปปุ๊บกด awake แล้วก็ต่อย skill F ปุ๊บทีเดียวตายเลย แต่ strength ต้องเยอะนะ ต่อมาจะเป็นของ Esper class Esper ที่นำให้ใช้เป็น Alien Eye ครับ นี่อัตราคริ 40 เปอร์ เพราะอะไรก็คือ Esper กด skill Awake หรือ skill G ที่กดแล้วตัวเรืองแสงเนี่ย มันจะเพิ่มความสามารถให้ skill ของเราด้วย ก็คือมันจะเพิ่มค่าอัตราคริก็คือการติดคริติดคริก็คือ damage เหลืองๆนี่จะมี damage นี่ตัวนี้ dummy ที่โชว์ว่าถ้าเราติดคริ damage เราจะเท่าไหร่นี่ damage เหลืองๆแบบนี้ก็คือ damage ติดคริ Esper จะมี skill Awake ที่กดใช้แล้ว <coughs> เสียงหาย <laughs> ที่กดใช้แล้วจะเพิ่มอัตราคริให้เรา 50 เปอร์แล้วก็จะมีของ Alien Eye ถ้าเราใส่นะ ถ้าเรามีด้วย มันจะเพิ่มอัตราคริเป็น 90 เปอร์ มันก็เกือบติด 100%อ่ะ มันจะแรงมากเลย แล้วก็ถ้าเราไม่มีให้เราใช้เป็นของ Phoenix ของ Phoenix ก็คืออันนี้ครับ นี่เพิ่มจะเป็น 6%หรือว่าถ้าใครแบบดวงเลวร้ายมาก จนมาฟาร์มตัวสุดท้ายแล้ว ก็ได้ตัวเพิ่ม damage อันนี้มา แล้วก็เอามาใช้ได้ครับ ต่อมาเป็น class Alien class Alien พี่ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่ แต่ก็จะมาบอกของใช้แล้วกันเผื่อใครจะชอบใช้กับคลาสนั้น แนะนำเป็นลด damage ครับ เพิ่มแล้วก็เพิ่ม damage อย่างอื่นพี่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะ class Alien จะมี skill C ที่คอยรีเลือด แล้วก็ skill มันไม่ได้รัวครับ เราก็จะดูดเลือดไม่ทันเท่าไหร่ ต่อมาเป็นคลาสไซบอร์ก อันนี้พี่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ ถึงจะ stamina มันจะรีไวก็เถอะ นี่ เพราะแต่พี่จะมาบอกของแล้วกัน คลาสไซบอร์กแนะนำเป็น ดูดเลือดเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage ก็ได้ครับ แต่ของคีพี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะ มันจะแรงไม่พอ เราเน้นเป็นเพิ่ม damage ดีกว่า ต่อมาเป็นคลาส นินจา คลาสนี้เลยที่พี่เคยแนะนำไปในคลิปที่แล้วว่า ถ้าใครแบบดวงเกลือแล้วก็สุ่มไม่ได้คลาสดีๆก็ใช้อันนี้ พี่แนะนำเป็น ของที่ควรใช้ของคลาสนินจาก็ อาจจะเป็นอัตราคิครับ แล้วก็เพิ่ม damage ไม่ก็อาจจะเป็นหลบ อัตราหลบพวก หลบ damage ที่เข้ามา นี่ แล้วก็ ถ้าใครอยากใช้คิก็ได้ครับ นี่ใช้คิ เพราะ skill นินจาก็รัวอยู่แล้ว เหมือน ที่พี่บอกไปว่าถ้าเราเวลพันแล้วเราใช้นินจา เราจะสามารถปาดาวกระจาย3ดอก ซึ่งใน3ดอก3ดอกแล้วกัน คือเขาเรียกอะไร3อัน ปาดาวกระจาย3อัน <laughs> ใน3อันนั้นอาจจะติดคีสักอัน2อันก็ได้ครับ damage ก็จะเพิ่มเหมือนกัน แล้วก็ skill R จะเป็นฟันเป็นคลื่นดาบไป2คลื่น ก็จะ damage อาจจะคีได้ทั้ง2อันเหมือนกัน แล้วก็ skill นินจา skill F ก็ดีมากครับ มันจะฟาร์มเร็วมาก เพราะมันจะ ฟันเป็นคลื่นดาบแล้วก็ damage รัวๆ อาจจะใช้เป็นอัตราคีเพิ่ม damage แล้วก็อาจจะเป็นรีเลียก็ได้ครับ แล้วก็เป็นพวกหลบ damage ที่เข้ามาเนี่ยอัตราหลบ ต่อมาเป็นคลาส Watchdog เป็นคลาสที่พี่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่เพราะ มันฟาร์มช้า แต่ว่าจะมาบอกของเหมือนกัน ก็คือของที่แนะนำเป็นพวกอัตราหลบครับ นี่ อัตราหลบ damage ที่เข้ามา ไม่ก็เพิ่มเลือด ลด damage กับดูดเลือดได้หมดเลยครับ โอ้ย คลาส Watchdog นี้ใช้ได้หมดเลยนะ แต่ที่ไม่แนะนำเท่าไหร่ก็นี่ Regen Stamina ใช่เลย มีอยู่อันเดียวที่ไม่ค่อยแนะนำ ไม่ก็วิกเนี่ยครับ ของมันห่วย แล้วก็คลาสต่อมาก็คือ คลาส Angel ครับ เราไปกันที่คลาส rare ละ คลาส Angel พี่แนะนำให้ใช้เป็นอัตราคิไม่ก็เป็นเพิ่ม damage เป็นดูดเลือดก็ได้ครับ แล้วก็เป็น ต้าน damage ก็ได้ แต่พี่แนะนำเป็นพวกนี่ เพิ่มเลือดก็ได้ นี่อย่างนี้ เพราะเวลาเราเข้าไปชิดตัวเราจะโดน damage จากมอน แล้วก็ให้เราเข้าไปพุ่งต่อยดูดเลือดสู้เอา skill มัน cooldown ทันอยู่แล้วครับ หลังจากที่เราใช้ R กับ F เสร็จ เวลาต่อยรัวๆปุ๊บ เราก็เลือดยุบ แล้วเราก็เข้าไปดูดเลือดใหม่ แล้วก็วิ่งออกมา แล้วก็คลาสต่อมาก็คือ Metal Bat ครับ แนะนำเป็นใช้ให้ใช้เป็นลด damage แล้วก็เป็นเพิ่ม damage อัตราคีพี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะ Metal Bat มันไม่ได้มี skill ที่ช่วย แต่จะใส่ก็ได้ครับ แล้วก็เป็นพวก ดูดเลือด เราอาจจะเข้าไปยืนตีมันกับมันก็ได้ เพราะ skill ของ Metal Bat ตีทำให้ ตีธรรมดาเราเพิ่ม damage ขึ้น 50%จะตีแรงมาก คลาสต่อมาเป็น class Dark Esper พี่แนะนำให้ใช้เป็น ของ เพิ่ม damage กับอัตราคิสองอย่างนี้เลย เพราะยังไงก็ไม่น่ามีใครเอา Dark Esper ไปบวกอยู่แล้ว ให้เราใช้เป็นของพวกนี้ แล้วเราก็ยืนอยู่ห่างๆแล้วก็ skill ไปอย่างเดียวพอ ต่อมาเป็น class ขึ้น class Legend กันละ คลาสแรกพี่จะพูดถึงก่อนแล้วกันว่า class Phoenix ครับ class Phoenix ควรจะใช้เป็นอัตราคิ ไม่ก็เป็นเพิ่ม damage ครับ แล้วก็ ถ้าใครกลัวตายหรือว่าเป็นสายบวกนี่ ใส่อันนี้เลย อัตราหลบ skill หลบ damage ที่เข้ามา แล้วก็ถ้าเป็น Phoenix กด G แล้วเรากด G อ่ะแบบแล้วมันจะมีปีกข้างหลังอ่ะ มันจะทำให้เรา หลบไอ้เพิ่มอัตราหลบของตัวเอง 25% บวกกับใส่ของ นี่มันก็จะหลบได้แบบโคตรจุก เหมือนเราจะไม่โดน damage เลย ถ้าใครดวงดีนะ ต่อมาเป็น class Demon ครับ class Demon พี่แนะนำเป็นเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage เพิ่ม damage ลด damage สองอย่างนี้ หรืออาจจะใส่ ลบ damage หน่อยก็ได้ ต่อมาเป็น class God พี่ย้อนไป Demon ก่อนแล้วกัน class Demon พี่แนะนำไม่ใช้ที่อย่างที่พี่บอกไปว่าเราไม่ควรใส่เป็นตัว รีเลือดดูดเลือดเพราะ skill E มันมี ค่า ดูดเลือดให้อยู่แล้ว พี่ลืมพูดรายละเอียดไปนิดหน่อย แล้วก็เป็น class God ครับ class God พี่แนะนำให้ใช้เป็น ลด damage เพิ่ม damage แล้วก็อัตราคีครับ แล้วก็ดูดเลือด ดูดเลือดนี่อาจจะสำคัญสำหรับตัว class God เลย เพราะ class God มันเป็น skill ระยะใกล้ แล้วก็ เราจะสามารถเข้าไป trade damage กับมันได้เดี๋ยวพี่ทำให้ดูปึ๊บ นี่อ๋อไม่ใช่นี้ นี่เป็นดูดเลือดปึ๊บ นี่ ชึบเรามาวิ่งมาอย่างนี้เห็นไหมเวลาเราโดน damage ปุ๊บแล้วเรากด skill สวนไป เลือดก็จะเต็ม อันนี้มันไม่เต็มเพราะ มันตายก่อน ชึบ นี่จะดึงมาอย่างนี้ดูดเลือดเห็นไหมเราจะดูดเลือดเพิ่มได้ นี่เลยเห็นไหมนี่เราจะสามารถดูดแล้วก็ trade damage สู้ได้เหมือน class Angel เลยครับ class Angel class Watchdog ไม่ก็ Metal Bat ให้เราใช้เป็นสกิลของดูดเลือดพวกนี้ แล้วก็ สำหรับใครที่แบบอยากฟาร์มไวๆ ไม่กลัวตายแล้วไม่สน trade damage ด้วยเราจะวิ่งไปทำ damage อย่างเดียวก็ ใส่เป็นของเพิ่ม damage ครับ เราจะสามารถวิ่งไปกด skill ระเบิดอันนี้สำหรับทุกคลาสได้เลยนะ แต่ว่า skill class ไกลๆพี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แบบพวก Phoenix Esper Dark Esper พี่จะไม่แนะนำของ ให้ใส่เป็น ดูดเลือดแล้วก็ไป skill ทีเดียวแล้วตาย เพราะ skill class พวกนี้จะ cooldown เร็วอยู่แล้วไม่นานมาก นี่ เดี๋ยวพี่จะลองยืนรับ damage แล้วก็ดูดเลือดให้ดูนะว่ามันดีขนาดไหนปุ๊บเห็นไหมเลือดเราเต็มแล้ว แล้วก็จะบวกได้ต่อ เห็นไหม นี่เลย ส่วนใครที่อยากเล่นกับพี่ add เพื่อนพี่มาครับพี่อาจจะรับแล้วก็ ถ้าพี่ไม่รับนี่แสดงว่ามันมีปัญหาพี่ตอบแชทคนใน Roblox ไม่ค่อยได้ครับ จะมีอยู่ คนหนึ่งที่พี่ตอบไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร บางคนก็เป็นครับพี่ไม่สามารถตอบได้ทุกคน ตามนี้เลย แล้วก็พี่อาจจะเปิด พี่ยังคิดอยู่ว่าอาจจะ stream แล้วก็เข้าไปช่วยน้องๆฟาร์ม แล้วก็อาจจะเปิดเป็นเซิร์ฟ B แล้วก็ให้เพื่อนที่เป็น add เพื่อนพี่มาเข้ามาจอยแล้วก็ อาจจะปิดช่วงที่พี่ ไม่ได้ช่วยฟาร์มแล้วอาจจะปิด ไม่ให้เข้ากันนะ จะเป็นช่วงเวลาไปเดี๋ยวพี่จะคิดดูอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ดูแล้วไม่กดติดตามอ่ะใจร้ายจังเลยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ